เห็นที่เราจะต้องเดินจากตรงนี้ละ
នេះចាស់ចាស់ថាមានកូនប្រាសាទនៅលើហ្នឹង
អត់មានទេ
បាទ
មានទេ
អត់ដែរលឺទេ
ទេបើព្រៃភ្នំមាន
មានផ្លូវអត់
មានផ្លូវដើរទេអត់ចង់មានផ្លូវឡើងអត់
អត់មានទេមានតែដប់មានតែព្រៃ
អត់មានផ្លូវហ៎យកផ្លូវឡើង
អត់មានទេ
អូ
ទៅបានហ៎ទៅ
ប៉ុន្តែដើរលេងតាមដប់បាន តែថាផ្លូវ អត់មានទេមានតែដប់មានតែ
ទៅលេង បានហ៎
ចឹងហ៎
ចរៈភ្នំ
ក៏អត់មានទាហានទៅហាងឯនៅពីមុនមកមានទេអត់មានប្រទេសទាហាន ទេដល់នេះ
អត់មាន អ្នកណាចាស់ចាស់អីនៅម្ដុំហ្នឹងអីអត់ទេ
ទេទាហានមានតែពីសម័យសង្គ្រាមពីដើមមក
นั่นแหละครับ แน่ใจว่าอันนี้แหละคือสยามาทริ หรือภูเขาสยามา เราต้องเดิน น่าจะเดินเข้าไปทางนี้ เดี๋ยวหาทางเดิน อันนี้เป็นทางเดินที่เข้าไป คิดว่าน่าจะใช่ เป้าหมายของเราก็คือ เป็นที่ตั้งของพนมอักษรหลัก Aksahr Lak ซึ่งมีปราสาท แต่ว่าไม่แน่ใจว่าตัวปราสาทยังอยู่หรือเปล่า แต่ที่รู้เป้าหมายของเราก็คือว่าจะมีศิลาจารึกครับที่สลักลงบนหินธรรมชาติ ซึ่งเป็นจารึกในสมัยของพระเจ้าสุริยวรมันที่สอง หรือสมัยของนครวัดนั่นเอง ซึ่งภูเขานี้เนี่ยในจารึกบอกไว้ว่าคือพนมชื่อว่าสยามาทริ ทริแปลว่าภูเขา ภูเขาสยามา ลูกนี้แหละครับ แน่นอนเราจะข้ามลำธารเล็กๆ ซึ่งลำธารนี้เนี่ยจะไหลมาจากที่เรียกว่าเปิงตานนท์ เปิงตานนท์อยู่ทางชายขอบภูเขาทางด้านทิศตะวันตกของกบาลสเปียง ขอบสุดเลยครับ ต้องอยู่บริเวณนี้แหละครับ หินศิลาจารึกที่ว่า อาจเป็นไปได้ โดยลักษณะโคกแบบนี้ มีความเป็นไปได้ครับ อยู่บนโคกนี่แหละ ถ้าเดาไม่ผิดนะครับ พอดูจากทำเลแล้ว มีความเป็นไปได้สูง ตรงไหนเอ่ย ที่ตั้งของปราสาทควรจะอยู่บนโคกนี้ หาไม่เจอ Don't know. Just searching. ผมกำลังเดินหาหินศิลาจารึกอยู่ ตรงไหนเอ่ย แต่จากพิกัด ในดงนี้เนี่ยใช่แน่นอนเคยเป็นที่ตั้งของปราสาท แต่ว่าหินธรรมชาติ ที่มีจารึกนั้น ก็ต้องอยู่ในบริเวณพื้นที่แถวๆนี้แหละครับ เดินหา ตอนนี้ผมมาเดินอยู่ฝั่งทางด้านทิศตะวันออก ของบริเวณปราสาท ที่เห็นอยู่ในดงตรงนั้นนะครับ ซึ่ง ทางด้านทิศตะวันออกนี่จะมีแม่น้ำไหลผ่าน เป็นลำธาร น้ำไหลเอื่อย เดินอยู่นานพอสมควรยังหาไม่เจอ แต่ในความรู้สึกผมคิดว่าน่าอยู่ทางด้านทิศตะวันออก ก็คือด้านนี้แหละครับ คนน่าจะอยู่บริเวณนี้ เพราะเป็นหินธรรมชาติ ก็ต้องแกะจากที่ตั้งของหินเป็นหลัก หินคงมันยังไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหนแล้วครับ มันเคลื่อนย้ายไม่ได้ ว่าจะอยู่บริเวณนี้แหละ สยามาทริ หรือในภาษาเขมรโบราณเนี่ยเขาใช้ชื่อว่า Vnam Thne Vnam Thne เห็นบอกว่าอาจจะแปลว่า The Black Mountain เป็นภูเขาลูกขนาดนี้ ปราสาทไม่จำเป็นที่จะต้องตั้งอยู่บนยอดเขา ก็เห็นมาหลายที่ครับ อย่างเช่นปราสาทเนี้ยตรงเนี้ยอยู่บริเวณนี้อยู่บนเนิน อันนี้ให้ลูกน้องลองเดินไปถามชาวบ้านแถวนี้ที่เลี้ยงวัวอยู่ตรงนู้นนะครับ หินก้อนนี้คงอยู่ตรงไหนสักแห่งบริเวณนี้แน่นอน ที่แห่งนี้เคยเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ตามจารึกบอกว่ามีฤาษีที่ชื่อว่าวิทยาวาสซึ่งมีชื่อเสียงเกริกไกรได้รับการยอมรับเป็นที่เคารพ โดยที่กษัตริย์ทั้งสามพระองค์ในช่วงของพระเจ้าชัยวรมันที่6 ธารนินทรวรมันที่1และก็พระเจ้าสุริยวรมันที่2ครับได้มีการสถาปนาศิวลึงไว้3องค์ณที่ภูเขาแห่งนี้ ซึ่งฤาษีองค์นี้เนี่ย ต้องมีการบำเพ็ญตบะบำเพ็ญพรต ทำจิตให้บริสุทธิ์ตามหลักของ การเป็นฤาษี ผมเห็นเหมือนกับเป็นหินนะครับ เนี่ย มันอยู่ใต้พงหญ้าหรือเปล่า นี่เป็นหินเนี่ย เป็นสาใช่หรือเปล่า หินหรือเปล่า อ๋อนี่ไม่ใช่นี่มันตอไม้ นี่มันตอไม้ ไม่ใช่ ตอไม้ มีพื้นดิน พื้นดิน ตรงไหนเอ่ย เดินอยู่เป็นชั่วโมงแล้ว โปรดว่าเดินไปเดินมา ก็ยังหาไม่เจอ เป็นหินธรรมชาติ เดี๋ยวแกะสลักลงจารึกลงบนหิน แต่ว่าหาไม่เจอ ลองมาดูภาพจากโดรนกันบ้างครับ ก็จะเห็นว่าพื้นที่ของบริเวณปราสาทนี้ได้ถูกเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว ชาวบ้านมีการเพาะปลูกทำไร่ ซึ่งก็ต้องใช้พวกรถแทรกเตอร์หรือรถบูลโดเซอร์ในการที่จะปรับหน้าดิน ก็ต้องมีการพลิกดินขึ้นมา ซึ่งผมก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมผมไม่ได้เห็นหินซากปราสาทเลยแม้สักก้อนเดียว ซึ่งก็ต้องมีการทำการเพาะปลูกมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วพอปลูกเสร็จก็ต้องมีการถางไร่เผาไร่แล้วก็ปลูกใหม่ แต่การมาครั้งนี้ก็ไม่ได้เสียเที่ยวนะครับ เพราะว่า ผมได้มาเห็นถึงสถานที่ที่ครั้งหนึ่งเมื่อประมาณ 900 ปีก่อน เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งท่านฤาษีวิทยาวาสะได้เคยบำเพ็ญพรตอยู่ณที่นี้ และก็ได้เป็นที่ยอมรับ ได้เป็นที่สถานที่ที่เคยสถาปนาศิวลึงศักดิ์สิทธิ์ไว้3องค์ ผมดูจากภูมิประเทศแล้ว ก็เห็นว่ามีความสวยงามครับ ด้านหนึ่งเป็นภูเขา ซึ่งได้ชื่อว่าภูเขา สยามาทริ หรือวนำธนี และด้านทิศตะวันออกก็อยู่ไม่ไกลจากลำธารซึ่งในอดีตนั้นคงมีความสวยงามอย่างมาก ถ้าผมรู้ว่ายังอยู่นะครับจารึกนี้ก็จะได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ก็ต้องหาข้อมูลกันต่อไป ในที่สุด เราก็หาไม่เจอ มานั่งสงบอยู่ตรงบริเวณลำธาร ข้างนอกร้อนมาก
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to